คนเน็ตไอก็ทำอยู่อย่างงี้เนาะ ไม่ต้องทำอะไรครับวันเนี้ย โอเครู้เรื่อง
มีนายแบบมาแล้วค่ะ อุ๊ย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  อยู่สู้ๆลูก คุณพ่อมาถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซพาดี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน vlog แต่ไม่ได้เป็นตามติดชีวิตพาดี้ต่อไป
เพราะว่าชีวิตไอเนี่ยทุกคนเห็นกันมาเยอะและเห็นกันมาจนเบื่อเห็นมาจนชิน
วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาตามติดชีวิต ในตอนแรกนี้เนี่ยพูดเลยค่ะว่าจะเป็นตามติดชีวิตซุปตา ที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วจากชื่อคลิปนะคะ เราจะมาตามติดชีวิตขุ่นแม่ชมพู่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ใช่วันธรรมดา เพราะเป็นวันที่ขุ่นแม่ชมพู่จะต้องพาคุณลูกน้องสายฟ้าและพายุมาถ่ายแบบเสื้อผ้าสุดปังเป็นแบรนด์ของน้องสายฟ้าพายุเอง บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ขณะนี้เวลา 8:15 นะคะแม่ชมมาแล้วค่ะ อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้ขอตามติดชีวิต1วันนะคะ
แต่ว่าเธอยังไม่ได้ปัดขนตายังไม่ได้เห็น
<laughs> ยังเลยค่ะ แต่แม่มาแล้ว วันนี้ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นเมื่อลูกตื่นก็6 โมง
สวัสดีค่ะ
คนนี้นางจริงๆคนนี้นางรู้สึกตัวตั้งแต่ตี 3ตี 4แล้ว
ตี 3ตี 4เลยเหรอครับยุ
คนนี้นางชอบตื่นมาตอนเช้าแล้วก็แบบว่าตื่นขึ้นมาพูดคนเดียวใช่ไหมเมื่อเช้ายุอ่ะยุพูดคนเดียวป่ะ
อ๋อ และนี่คือมื้อเช้าของแม่นะคะ
ใช่วันนี้คุณยายทำมาให้เพราะว่าวันนี้คุณยายตื่นเต้นมาก
อุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากกับโปรเจกต์หลาน
สวัสดีค่ะ
คุณยายมาตั้งแต่6
โปรเจกต์มา
โมงเช้า
ไม่ต้องทำอะไรครับวันเนี้ย โอเครู้เรื่อง ครับอะไรอะครับ
ณจุดนี้นะคะเป็นการปรึกษากันเรื่องงานต่างๆ ส่วนคุณแม่ก็กำลังจะมาไดผมกับอจออาจารย์เอกนะคะ ระหว่างที่แม่ชมทำผมนะคะ เราเลยแวะมาดูฉากนี่ สวยงามมาก อุ๊ย มีนายแบบมาแล้วค่ะ อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย
อ่ะให้ดูยานก่อนแป๊บหนึ่งแต่ผู้ใหญ่ขึ้นยานไม่ได้ใช่ไหมพี่เอกขึ้นนิดนึงได้ไหม
ให้ดูยาน
ป้าหวานขึ้นได้ไหมพี่เสฟ้า
ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เสียใจจังเลยพี่ไปอยู่ป้าหวานขึ้นได้ไหม
อ่ะ
โอ๊ยไม่ได้ทั้งคู่เลยแย่มาก
ตัดภาพมาที่แม่ชมนะคะ น้องๆเข้าเซตไปแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรแม่ขอได้ผม
อ๋อแม่ได้ผมก่อน น้องเข้าเซตไปเลย
คุณแม่ไล่ผมก่อน
นี่นะคะบรรยากาศในการทำงานของซุปตาก็คือโอ้โหคนเยอะมาก คนเยอะมาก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 นะคะณจุดนี้ พี่ชมคะ
ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
คนอื่นเขาเล่ายังไงเดี๋ยวเล่าไม่ตรงกัน
เดี๋ยวหนูยังไม่ได้ฟังความจากใครเลยค่ะหนูมารอฟังความจากพี่ชมค่ะ
คือจะต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันจะมีร่มใหญ่กว่านี้ที่เป็นโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่อันนี้คือเป็นอยู่ใต้ร่มอันนั้น
ต้องรอติดตามใช่ไหมค่ะ
ใช ต้องรอติดตามอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็พอเราคุยกันว่าเอ้ยเราจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึงคนใกล้ตัวก็เลยคิดถึงน้องหนุ่ม ว่าอยากให้มาแบบช่วยดูทั้งเรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่อง production อะไรอย่างเงี้ย
ชื่อแบรนด์
สายฟ้าพายุ ใช
ง่ายๆชื่อ่แบรนด์คือสายฟ้าพายุ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้อง marketing มากสายฟ้าพายุ
ก็คือเน้นเด็กๆเลยแต่ว่าจะมีชุด
ใช่ค่ะ
match กับแม่ออกมาไหมคะ
อันนี้อาจจะเป็นโปรเจกต์ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแบรนด์เป็นยูนิเซ็กนะอยากให้มองเป็นยูนิเซ็กจริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้เดี๋ยววันนี้ก็มีน้องนางแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยมา
อืม อ่า
present อะไรเงี้ยแต่ว่าแนวก็จะดูจะเป็นแนวแบบว่า street ล้อๆกับสไตล์ของแม่สไตล์ของผู้ใหญ่นิดหน่อยแต่ว่าคือทำมาเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบว่าเอ้ยเด็กใส่แล้วก็น่ารักอะไรอย่างงี้ค่ะอ๋อเน็ตไอก็ทำอยู่อย่างงี้เนาะ
ต้องถือเองแล้วคือเราก็จะเมื่อกี้ตอนแรกอยู่มุมนี้แล้วคือหนูก็สังเกตแล้วว่าหนูหน้าใหญ่หนูก็เลยมูฟมามุมนี้ให้หนูหน้าเล็กลง
ใช่ เออ อ๋อ โอเค เออ
ซึ่งวันนี้ค่ะเมื่อกี้พี่ชมบอกว่าตาหนูเป็นนกแก้ว
เอ้ยเธอไปปัดขนตามาแล้วนี่
ปัดมาแล้วจริงๆนี่คือลุคเจนนี่
นะ เหรอ
เขาแต่งลุคนี้
อ๋อโอเคโอเค
หนูได้ทำการก๊อปปี้มาแต่วันนี้ตาเราชมพูเหมือนกันเลยแล้วอันนี้แม่แต่งเองเหรอคะ
ใช่ใช่ แม่แต่งเอง <laughs> ก็วันนี้แม่ไม่ได้อะไรไงแม่ก็แค่แบบว่าแม่ก็รู้ว่าไอพาดี้จะมาถ่ายแม่ก็ลงรองพื้นตั้งแต่เช้าแล้วก็
แล้วแม่ก็ตาสีชมพูมาก
แต่ว่ามันก็คือสายมากแล้วไงแล้วฉันก็เลยทาตาสีเดียวพอแล้วก็ปัดขนตาบนรถปัดคิ้วบนรถแล้วก็ทาลิปกลอสง่ายๆอย่างเงี้ย
ตาสีเดียวของแม่คือไม่ธรรมดา
ใช่ไหม
คือชมพูแบบอ้า
เออ
โอ้โห
พี่สายฟ้าบอกมามีซิว่าเสื้อของพี่สายฟ้ามีรูปอะไรครับ เก่ง ตายแล้วเด็กม.6 เก่ง
อยู่สู้ๆลูก โอ้โหหล่ออ่ะพี่สายหล่อมากเลย มาแจก
เป็นไงบ้างคะพี่ชมเห็นผลงานของลูกๆ
ลุ้นมาก
แม่พุ่งเข้าไปแล้วค่ะแม่พุ่งเข้าไปแล้วค่ะ ให้กำลังใจนักกีฬา
ยูเขาจะเอาอะไรคะ ยูจะหยิบอะไรคะ นี่คือมื้อกลางวันแล้วเหรอคะ
มื้อที่นึกได้ว่าหิวก็กิน
แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะบรรยากาศการทำงานในวันนี้
ก็โอเคนะ เหมือนแบบออกมาแล้วมันจริงจัง แบบมากอ่ะเห็นแววแล้วก็ชื่นใจแต่แบบลูกก็จะเหนื่อยหน่อย ใช้งานลูก
คุณยายเป็นไงบ้างคะเห็นหลานๆเต็ม10คะแนนให้กี่คะแนนคะ
ดีเกินคาด เต็ม10เลยโอ้โหไม่ค่อยจะอวยหรอก
มีคนบอกว่าตามันดูหมองคล้ำเติมหน้าให้แล้วล่าสุด
ทำไมซีต้องห่อปากคะ
คือต้องมี
เก่งคิดเก่ง
เอาแล้วไง
เห็นแล้วมันขัดใจใช่ไหม
ไม่คือแบบไม่อยากให้ซิดดูแบบขัดกับความแบบไอซ์พาดี้อ่ะ
นี่ไงนี่คือไอซ์ปา
เหมือนว่าทะเลาะกับพี่โต้แล้วพี่โต้ซ้อมอ่ะ
นี่คือมันไม่ชมพูเกินไปใช่ไหมคะ
มันต้องอย่างนี้นี่คือซิ
ซิดชนะละอ่ะกูต้องเพิ่มแล้วล่ะทั้งนั้น
ยังไงคะซีสนี่คือ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของคุณพี่เอง
ก็คือทุกดาราที่พี่ยอดแต่งใช้สิ่งนี้
ใช่ก็ขนตาแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือ
นี่ฟองน้ำ
สีน่ารักพาสเทลมากๆนะคะ
แล้วก็นี่ขนตา
นี่ ฮิคารุบิวตี้ค่ะ
ฮิคารุบิวตี้ดูขนสวยมาก
เบาบางแล้วก็สำหรับผู้หญิงพอสอนนี้เลยค่ะ
วินี้มีกี่เบอร์คะเนี่ย
มี2เบอร์ค่ะมีแบบหนากับแบบ
บางอันนี้เป็นแบบ2เบอร์แบบหนากับแบบบาง
อุ้ยวันนี้หนูต้องหนานะถ้าเกิดการแสดงขนาดนี้
พี่ยอดคะกี่บาท
กล่องละ250เองค่ะ
อันนี้250คือได้4คู่เลยนะ
ใช่
ใส่ซ้ำได้นะ
ใส่ซ้ำได้แล้วแต่ว่าใครจะใส่
แล้วแต่ว่าใครจะใส่เอามาค่ะเดี๋ยวจะติดให้ดูกันไปเลย
นี่เห็นไหมอุ้ยขนตาสวยมากให้ดูวู้วู้วู้
เราได้รับการทดลองแล้วทดลองอีกว่ามันต้องดีที่สุด
เบามากสามารถกระพริบตาให้ดูได้
ความจริงคืออะไรไม่รู้เลยอ่ะไอ้พูดอ่ะ
หนูพูดเรื่องจริงทั้งหมดพูดเรื่องจริงทั้งหมด ตอนนี้เลือดสาดไปเลยใช่ไหมคะกับตาของหนูเป็นช่วงพักกลางวันค่ะคุณแม่ทานอะไรคะ
ใช่แม่ก็กินข้าวเด็กอ่ะ
กินข้าวเด็ก
แล้วก็มีแบบอาหารหลุมๆไง
ก็กินอันนี้เลย
ใช่
นี่มือที่3แล้วนะคะเท่าที่หนูนับได้ <laughs> ตาพี่ไอสีสวยไหมครับ อาหารกลางวันของเราค่ะ ก็คือเซตเดียวกับขุ่นแม่และน้องๆ มักกะโรนีเอยถาดหลุมเอยต่างๆ ที่นี่ชำนิสตูดิโอ เรื่องชื่อลือชาเรื่องอาหารอร่อย
คนปากปลื้มมากก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะปั๊มเพิ่ม
จะเอาเลย
ชาก็คือหมดไม่ทัน gone forever
ว้าว
Gone forever.
ณจุดนี้ก็รู้เลยว่าพ่อมาถึงแล้ว เพราะว่าเสียงของพ่อคือฮึมขึ้นมาเลยค่ะเซ
คุณพ่อมาถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เห็นผลงานลูกๆหรือยังคะ
ก็ดูอยู่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีเด็กๆแต่ว่าได้เห็นพ็อปแบบที่มัน น่ารักน่ารัก
พูดเลยนะคะว่าอยากมีลูกตอนนี้ อยากมีลูกในวัยเท่านี้ตอนนี้ เพราะว่าอยากให้ลูกได้ใส่ชุด เพราะว่าเขาไม่ทำชุดต้องมีลูก ใครมีลูกเราไม่ซื้อคือพลาดมากหนูสังเกตมาตั้งแต่เช้าแล้ว อยากถามมากจริงๆปากแม่ฉ่ำมาก มันคืออะไร ยี่ห้อได้ไหมคะ ไม่ได้ยิน ถามจริง นี่คือ
ใครโทรมาหรอ
น้องไอ
แล้วคือจริงๆ
น้องไอโทรมาแล้วทำไมน้องไอไม่พูดอ่ะ
ทำไมสัญญาณไม่ค่อยดีหรือเปล่าคะ ดึงสายขึ้นหรือยังคะ
มันดึงสายได้จริงๆด้วยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ถ่ายรูปเราเหรอครับไก่กา
พี่พายิ้มหน่อยครับ
มามียึดหน้าหนึ่งกอกกามพี่สายฟ้าพี่สายฟ้ายิ้มปุ๊บนะลูกจะดีมากเลยยิ้มแบบทะเล
แล้ววันนี้ก็จบภารกิจของขุ่นแม่ชมแล้วใช่ไหมคะ
จบภารกิจแม่จบภารกิจลูกคือลูกจบแม่ก็จบอะค่ะ
ลูกจบ จบแล้วไหมคะ ก็จบภารกิจพี่ชมก็
จบภารกิจค่ะยังไงฝากร้านด้วยแล้วกันนะคะ ก็ฝากติดตาม IG @สายฟ้าพายุด้วย
ได้เลยค่ะ ฝากช่องด้วยได้ไหม
ฝากช่องด้วยเขาเรียกว่าช่องอะไรอะ
ไอซพาดี้
เอาช่อง icepadie เลย
กด subscribe
กด subscribe นะ แล้วก็อย่าลืม unfollow @หวานเจี๊ยบ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคุณผู้ชมแล้ว
บ๊ายบายคุณผู้ชมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย มีอะไรฝากทิ้งท้ายหนึ่งกลุ่มไหมคะ
ฝากร้านด้วยฝากอุดหนุนแบรนด์ด้วยแล้วก็ฝากอุดหนุนคอลเลคชันต่อๆไปข้างหน้าด้วยก็จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้อีกหนึ่งอย่างในส่วนของราคานะคะใครที่คิดว่าแบบเฮ้ยมันจะแพงเกินไปหรือเปล่าไอไปถามราคามาแล้วราคาเนี่ยประมาณอยู่ที่แบบว่า100 ปลายๆพันต้นๆไม่เกินมากกว่านี้
อยากมีลูกตอนนี้เลย